สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยกันนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญทีหลังนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว เก้าสิบแปด เซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม แบบนี้นะ เส้นที่สี่กดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งแล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปดนะ จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิมเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สามค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมา แบบนี้ เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามห้าเส้นนะคะจับให้เข้าที่อีกนิดนึงก่อนนะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจับริบบิ้นเส้นนี้นะโค้งมาพาดมาในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจับริบบิ้นพาดมาแบบนี้ ต่อเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจับริบบิ้นเส้นนี้นะพาดมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้นห้าเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะดีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ แบบนี้นะค่อยๆดึงค่ะ ได้แบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้นะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกคือช่องนี้นะคะออกช่องถัดมา ให้แบบนี้ ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเหมือนกันนะคะออกช่องถัดมาริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมานะคะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ นี่นะ ค่อยๆดึงค่ะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสามเส้นหนึ่ง สอง สาม ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย ในแบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ นี่นะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ ในแบบนี้ค่อยๆดึงขึ้นมานะ นี่นะคะ ต่อเลยนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขาให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ ต่อเลยค่ะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะ เราจะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะนี่นะจับริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานี่นะคะ นี่นะคะแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะตรงอีกกลีบหนึ่งนะนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆจับดึงลงมานะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ ใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงกลาง ระหว่างกลีบด้านในกับเส้นด้านนอกนะคะ แบบนี้นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วย แบบนี้ ต่อเลย จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงกลาง ระหว่างกลีบด้านในกับกลีบด้านนอกนะคะ เส้นแรกของเราจะเป็นกลีบแล้วนะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานี่นะคะ ด้านล่างนี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ระหว่างกลีบด้านในกับกลีบด้านนอกนะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับกลีบให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ดูความสวยงามนะ นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญลงไป นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกระเทียมเถา สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วจะได้ไม่พลาดคลิปดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบใหม่ๆด้วยกันนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ